ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาเจ็ดลูกจังหวัดพิจิตร ดร.ชยาวีหวังเจริญรุ่งผู้แทนกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแถลงผลการวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำบริเวณแปลงนาข้าวด้านทิศตะวันตกของบ่อเก็บกักกากแร่ของบริษัทอัครารีซอร์สจำกัดมหาชนที่ได้รับเอกสารแจ้งจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมหลังมีการเก็บตัวอย่างไปตรวจตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2560 สรุปผลการวิเคราะห์ดังนี้พื้นที่ป่าบัวเป็นพื้นที่ต่ำจึงมีแนวโน้มที่น้ำในแหล่งกักเก็บบริเวณโดยรอบและน้ำใต้ดินหรือน้ำซับจะไหลลงพื้นที่ดังกล่าวน้ำที่ผุดขึ้นมาในบริเวณป่าบัวจะพบว่ามีลักษณะใสแต่มีค่าแมงกานีสเกินเกณฑ์มาตรฐานน้ำผิวดินไม่พบสารไซยาไนด์หรือสารพิษอื่นที่มีผลเฉียบพลันปนเปื้อนส่วนน้ำที่ไหลลงสู่พื้นที่นาข้าวพบว่ามีสีดำมีค่า BOD สูงปริมาณออกซิเจนน้อยและมีสัดส่วนของค่า COD สูงหรือน้ำเน่าซึ่งน้ำเน่าดังกล่าวเกิดจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์เช่นตอซังข้าวใบยูคาลิปตัสเป็นต้นสำหรับผลการตรวจวัดคุณภาพดินในพื้นที่ที่ทำการตรวจมีค่าไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานและจากการที่ท้องถิ่นมีการกักน้ำสีดำดังกล่าวทำให้เกิดสภาพน้ำท่วมและก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามผลการตรวจสอบไม่พบสารพิษที่เป็นอันตรายที่จะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของชาวบ้านอย่างเฉียบพลันจึงเสนอให้มีการระบายน้ำที่กักไว้ซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำเน่าเสียออกอย่างระมัดระวังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยให้ทยอยระบายน้ำเนื่องจากน้ำส่วนล่างและตะกอนดำด้านใต้ยังคงเน่าเสียและมีออกซิเจนต่ำจึงควรระบายน้ำส่วนบนออกก่อนขั้นตอนที่2อาจใช้น้ำดีไล่น้ำเสียโดยหากสามารถผ่านน้ำดีบางส่วนลงในลำเหมืองเพื่อเจือจางน้ำเน่าก่อนการปล่อยได้เมื่อระดับน้ำลดลงจะสามารถสำรวจได้ง่ายขึ้นว่ามีน้ำผุดขึ้นจากบริเวณใดบ้างและน้ำผุดนั้นใสจริงหรือไม่ส่วนนายกฤษณะก้อนแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาเจ็ดลูกจังหวัดพิจิตรกล่าวว่าผลการตรวจของทางราชการสรุปออกมาชี้ชัดแล้วว่าน้ำตัวอย่างที่นำไปวิเคราะห์ผลการตรวจสอบไม่พบสารพิษที่เป็นอันตรายที่จะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของชาวบ้านอย่างเฉียบพลันและไม่น่าที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำเหมืองทองจึงอยากขอให้ผู้นำชุมชนที่เข้ารับฟังข้อมูลในครั้งนี้นำข้อมูลจากทางราชการไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านในท้องถิ่นโดยทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเร่งปล่อยน้ำเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ให้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็วที่สุด
หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษแล้วก็ ผมในนามของชาวบ้านหมู่3เขาเด่นครับนายชวลิตทองคำก็รู้สึกว่ามั่นใจได้ว่า ไม่ได้มีผลกระทบมาจากเหมืองทองคำแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับก็อะไรไม่ทำให้เกิดผลกระทบกับ ร่างกายของเรานะคือเราสามารถใช้น้ำได้อะไรตามปกติ แล้วก็น่าปีต่อไปผมก็หวังว่าไม่น่าจะมีการปิดน้ำอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเสียโอกาสที่ผมจะได้ทำอะไรต่อไป ซึ่งนาผมก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
ผมก็ในฐานะเป็นผู้ใหญ่ หมู่3ได้มาฟัง คำอธิบายของมลพิษ ภาวะของหมู่3ที่น้ำผุด ตอนนี้ทางหน่วยงาน ก็ได้ชี้แจงแล้วว่าไม่มีสารพิษอะไรทั้งสิ้น น้ำเราก็ใช้ได้ปกติทำไร่ทำนาเหมือนเดิม ข้าวก็จะไม่เป็นพิษ ก็ตอนนี้ก็สบายใจได้ครับ
ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราทุกครั้ง มันก็ข่าวมาแล้วไม่มีใครมาที่ให้ข้อมูลเป็นความเป็นจริงอย่างนี้นะครับแล้วช่วงนี้ก็ชาวบ้านก็บางท่านก็มารับฟังด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้มารับฟังด้วยตัวเองว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จะได้ทำให้ชาวบ้านมีความมั่นใจมากขึ้น ก็ โอเคนะที่ทาง ฝ่ายควบคุมมลพิษนะครับ ที่มาได้มาชี้แจงว่า หลายส่วนที่ได้เอาน้ำไปตรวจตัวอย่างไปตรวจนะครับก็แล้วก็มาชี้แจงว่าความเห็นตรงกันครับก็ทำให้ มีความมั่นใจแล้วเราก็จะได้ ประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้รับรู้นะครับเพราะเราอยู่ท้ายน้ำ
ก็คือไม่เป็นพิษต่อชาวบ้าน
ไม่เป็นพิษใช่ครับก็จะ ได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ว่า มันมีตัวไหนเกินตัวไหนไม่เกินแล้วเราจะได้ประชาสัมพันธ์ว่ามันไม่มีผลกระทบต่อชุมชนต่อ ตัวชาวบ้านเอง